สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าจากทาง YouTube ของทนายอานนท์ได้โพสต์ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับลุงพลนะครับโดยเป็นข่าวที่ดีมากๆลองมาฟังกันนะครับมีข้อความดังนี้ มาพบกับช่วงรู้ทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎ ช่วงนี้ก็ถือว่ากระแสถาโถม กดดันไปที่ฝ่ายลุงพลมาก หลังจากที่พยายามวิ่งดิ้นรนหาทนายความมาว่าความให้ขณะเดียวกันนะครับก็ต้อง แข่งกับระยะเวลาที่ศาลกำหนดให้ต้องยื่นบัญชีระบุพยานยื่นเอกสารแล้วก็พยานเข้าสืบซึ่งกดดันทั้งระยะเวลาแล้วก็ทนายความที่จะเข้ามาเป็นทนายความเพราะช่วงนี้ สื่อก็ออกมาค่อนข้างเยอะกดดันจะหาทนายความที่ไหนทนายดังๆก็ปฏิเสธจนถูกกดดันว่าแล้วใครจะเป็นทนายความให้กับลุง เป็นคนดีเหมือนเขาว่าจริงๆไหมเกิดการสับสนกัน แล้วกดดันลุงพลมากจริงๆในเรื่องของการตั้งทนายความจริงๆแล้วในรูปคดีเนี่ย มันยากเย็นแสนเข็ญขนาดที่ทนายเขาจะ ไม่มารับทำเลยหรือ นะ แล้วก็ทนายความที่ลุงพลจะหาเนี่ย มันไม่มีจริงเหรอ แล้วลุงพลเขาไปดิ้นรนหาทนายความแบบไหน ทำไมถึงยุ่งยาก ในเรื่องนี้ ถ้ามามองตามสายตาทนายอานนท์ถ้ามองดูแล้วลุงพลทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก เพราะว่าจริงๆทนายความก็มีเยอะอย่างมองรูปคดีก่อน มันยากถึงขั้นทนายเขาจะไม่อยากไปทำคดีเชียวหรือ คดีนี้น่ะถ้ามองตามรูปคดีแล้ว คดีแม้นข้อหาจะหนักถูกฟ้องในข้อหาฆ่าคนโดยเจตนาแล้วก็มีซ่อนเร้นอำพรางศพพรากผู้เยาว์ส่วนป้าแตนก็มีข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นอำพราง ตรงนี้น่ะถ้ามองถึงรูปพยานนะครับ แม้นโจทก์จะมีพยานถึง63ปากจำเลย32ปากแต่การต่อสู้ก็ต้องมาดูนะว่าพยานรู้เห็นจริงไหมซึ่ง ในเรื่องของหลักฐานนะครับในศพก็ดีก็คือไม่มี DNA ลุงพล ไปปรากฏอยู่ที่ศพ มองดูดีๆนั้นไม่มีเลยแต่ในขณะเดียวกันนั้น แม้นจะมีเส้นผมหรืออวัยวะของคนตายมาตกอยู่ที่รถของลุงพล ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นได้ เหยียบ ขึ้นมาไหมปลิวมาไหมหรืออะไรยังไงเพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยมีการไปตรวจรถ นานมากในช่วงนั้นก็มีการเข้าไปวุ่นวาย ในที่พบศพกันเยอะแยะ ไม่รู้เส้นผมหรือวัตถุพยานจำอยู่ที่ฝ่ายนี้ได้ยังไง มันยังเกิดข้อ วิพากษ์วิจารณ์และขณะเดียวกัน พยานโจทก์สืบทั้ง63ปากไม่มีประจักษ์พยานจะสืบอะไรเยอะขนาดนั้น ถ้าพยานเขาแน่นจริงตรงนี้ยังถือว่าลุงพล ยังมีข้อต่อสู้นะครับไม่ได้เสียเปรียบซะทีเดียว ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง YouTube ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมล ได้โพสต์คลิปวิดีโอซึ่งเกี่ยวข้องกับลุงพลครับมีข้อความดังนี้ ขออย่างเดียว อย่ามาซ้ำเติมหัวใจคนที่มันพังไปแล้วรอบหนึ่ง เขาต้องการการเยียวยาเขาต้องการยารักษา เขาไม่ต้องการยาพิษซ้ำสองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อยากให้พี่น้องทนายที่จะมารับงาน ของลุงพล ขอให้ตระหนักเรื่องนี้ด้วยว่าลุงพลเขารอความหวัง ลุงพลเขารอความช่วยเหลือ ลุงพลเขารอคนที่จะสามารถนำพาเขาไปตลอดรอดฝั่ง อย่ามาทิ้งครึ่งครึ่งกลางๆอันนี้ไม่ได้พูดเหน็บแนมใครนะครับ ที่มุกดาหารมีไหมมีครับ มีเยอะแยะทนายที่มีฝีมือเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทนายโซเชียล ทนาย YouTube ก็ได้ ทนายที่เป็นทนายมืออาชีพจริงๆน่ะสกลนครก็มีมุกดาหารก็มี ทุกจังหวัดมีหมด มีคนเก่งหมดเพราะฉะนั้นท่าน จะต้องไม่สิ้นหวัง ลุงพลต้องไม่สิ้นหวัง ลุงพลต้องมีความหวัง อย่าทอดอาลัย ผมไม่เชื่อหรอกครับทนายในประเทศนี้น่ะมีนับแสนแสนคนจะไม่มีคนมาทำอันนี้พูดให้ทุกท่านได้ฟังไว้ก่อน ส่วน การจะมี Dream Team หรือไม่ บางทีมันก็อยู่ที่ทนายตัวหลัก เขาต้องการผู้ช่วย หรือไม่ การเป็นผู้ช่วยทนายที่เป็นตัวหลัก เขาสามารถที่จะแต่งตั้งได้ คุณจำได้ไหมที่ พี่รัชพลบอกว่า เมื่อหัวหน้าถอนตัวผมก็ต้องถอนตัวพี่รัชพลน่ะบอกว่าใจจริงนั้นเสียใจมากที่ถอนตัวจาก คดีนี้ ผมได้ยินบทสัมภาษณ์แกอยู่นะ แต่ในเมื่อหัวหน้าทีมถอนตัวเขาก็ต้องถอนตัวแบบไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาแก้ตัวอะไรมากมาย เมื่อหัวหน้าไปคนที่เป็นลูกทีมก็ต้องไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ทุกท่านรอฟังลุงพลป้าแตนผมย้ำเสมอๆความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อำนาจแปลกต้องสู้ด้วยอำนาจแฝง การที่คนเก่งสองคนประกาศจากลา โดยเหตุผลอ่อน คนที่สอง กับลุงไม่เคยพบหน้ากันเลย ได้พูดคุยทางโทรศัพท์อย่างดี แต่แล้วกลับถูกต่อว่าโดยไม่มีสาเหตุ เพราะลุงไม่เคยทำผิดอะไรให้เขาสักอย่าง เขาอ้างเหตุผล อ่อนกว่าน้ำ คือเหมือนมีการฝากต่อว่าลุงแทนเขา การจากลาจึงมีสาเหตุ จากอำนาจ จริงๆ เมื่อถูกอำนาจกระทำ กับลุงครั้งแล้วครั้งเล่า ลุงจะหาคนช่วยจากไหนก็ลำบาก คือหามาก็ช่วยไม่ได้เต็มที่เหมือนกล่องดำผ่ามืด ดังนั้น คนที่จะช่วยลุงได้ไม่ใช่เงิน แต่เป็นอำนาจแฝง ที่มาดามลาเต้มี ลุงป้ารีบตอบรับมาดามแล้วทุกอย่างจะดีเอง นี่คือเหตุผลข้อหนึ่ง ที่ทนายต้องมา จากกรุงเทพ และคุ้นเคยกับเธอ เพื่อจะได้ปรึกษากับมาดามสะดวกเช่นคลิปเรื่องเล่าของนายซอ อ่านแล้วช่วยบอกต่อให้ลุงอ่านด้วยเพราะเวลาน้อยลงเรื่อยๆอย่ามัวคิดว่าใครจะช่วยลุงได้ โดยไม่มี อำนาจแฝง ขนาด กระดูกเหล็กยังต้องถอย จึงขอให้ลุงไว้ใจมาดามแล้วรีบโทรหาเธอเร็วๆ สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับถอดสมการที่2หม่อมสามหยอย เป็นพยานนิติวิทยาศาสตร์ที่จะเอาลุงเข้าคุก เขาเรียกว่าจนมุมด้วยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แต่ใครเป็นเจ้าของหม่อมสามหยอยตัวจริง ทนายเฉลยให้เลยคำตอบ ท้ายสุดยืนยันได้ว่าเป็นของลุงหรือป้า ที่ตกหล่นในห้องน้ำหรือห้องนอนไม่แน่ชัด มีคำถามว่าตกหล่นที่ไหนเมื่อใด อันนี้ต้องไปถาม พ่อมดหมอผี เจ้าของคอนโดใจดี ที่ให้ที่พักพิง เวลาเจ้าของหม่อมสามหยอยไปพักที่กรุงเทพ ในช่วงที่ยังรักกันอยู่ โดยสั่งให้คนทำความสะอาดช่วยเก็บกวาดใส่ถุงไปแลกกับเงินรางวัล หลังแขกที่มาเยือนกลับออกไป อุตส่าห์ใจดีให้ที่พักพิงกับหม่อมสามหยอย เลยเป็นจังหวะที่ดี เก็บเศษขน เศษผม ที่หลุดล่วงตามธรรมชาติ ซึ่งหาค่าอะไรมิได้ ใครเห็นก็ขยะแขยง แต่ถ้านำไปมอบ ให้หมาตา เพื่อพิสูจน์ว่าเจ้าของหม่อมสามหยอยเป็นของใคร ในคดีสำคัญ อันนี้ถือว่าเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่รับฟังได้ดีกว่าพยานบุคคลหลายสิบเท่า แต่ถ้าเจอคำถาม ค้านแสบๆของทนายบางคน อาจทำให้ศาลสงสัยว่าหม่อมสามหยอยโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมีแค่หม่อมหนึ่งหยอยที่เป็นของญาติฝ่ายหญิง แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ มันแต่งงานมีลูกเพิ่มรวมเป็นหม่อมสามหยอย เอาเป็นหลักฐานมัดตัวผู้ต้องหาได้ มันน่าฮาจริงๆ แต่ที่ฮาไม่ออกทำให้สังคมสับสน มันโผล่ขึ้นมาได้อย่างไร ทนายจึงขออธิบายว่ามันเป็นพยานหลักฐานงอก เพราะมันเป็นถั่วงอกไงครับ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน อย่าหลงมนบางกอก ระวังจะหลงทาง จะว่าจ้างใครก็ต้องศึกษาเขาให้ดี ไม่ใช่เกมเล่นขายขนม มันเป็นเกม คุกตาราง บทเรียนที่ผ่านมาก็สอนไว้แล้วว่า มิตรแท้หายาก แต่ที่ร้ายกว่านั้นคือคนที่บอกว่าเป็นมิตรแต่กลายเป็นศัตรู มันน่ากลัวกว่าอะไรทั้งสิ้น จำบทเรียนให้ดีนะ ท้ายนี้ทนายจะเขียนเท่าที่ยังไม่มีทนายคนใหม่ และจะเขียนเมื่ออยากเขียนเท่านั้น ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล พุธที่ 8 ธันวาคม 2564 กรุงเทพมหานคร